รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถึงแล้ว ถึงแล้ว อันเย็นนานะครับ ร้านเนื้อสดนะครับ 099 0899607 เด้อนะครับ เนื้อควาย เนื้อวัว สั่งได้นะครับ ใช้งาน สั่งหื้อเป๋นตั๋วก็ได้ครับผม อันนี้มาส่งพริกลาบเขานะ พริกลาบเขาหมด โอเค โอเค ใครจะสั่งไปก็ได้นะครับ สั่งเอาไปตี้ร้านก็ได้นะครับ แผงสองแผงผมก็ส่งนะ ใกล้ๆ ลาบโหดซ่าเถื่อนนะครับ บายครัวพ่อบ้านแนวๆ เนาะ แผงนี้โหลนึ่ง 50 บาท เข้าใจ๋ตรงกั๋น จบ
เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาทำเมนูใหม่ของโลกใบนี้กันครับ โดยครัวพ่อบ้านแนวๆ นะครับ กับวัตถุดิบที่ยังไม่มีใครจับมาทำเป็นเมนูแล้วก็นำเสนอเลย เดี๋ยวเจอกันเมนูใหม่ของโลกใบนี้เลยครับผม พี่น้องเอ้ย